โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง น้องครับ โอ้ มันพานอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เพิ่นเลิกครับ ตัวหนูคือสิใหญ่ครับผม ตายแล้วนะพี่น้อง โอ้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง สวัสดีครับ ไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ไทบ้านอิสานพาพี่พาน้อง มายามบ้วงหนูครับผม ตอนนี้ก็เป็นยามมื้อเช้าครับผม ประมาณ 7 โมงกว่าๆ ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับ ผมมาใส่ไว้เมื่อวานเนี่ยครับผม ตอน 4-5 โมงนะครับ แต่ว่าผมเห็นฮอยมันมาหลายครับผม แต่บ่รู้ว่ามันสิมีโตบ่ครับ แต่ฮอยมันใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับผมว่าผมสิหมานบ่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับผม กับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมพี่น้อง โอ้ย หมายก็หมายใกล้บ้านแหละครับพี่น้อง ห่างจากบ้านผมนะครับ ตรงที่รถวิ่งมานั่นแหละครับพี่น้อง บ้านผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับพี่น้อง ครับผม มาดู มาเบิ่งหลังแรกเลยครับผม มิดอิมซิมครับพี่น้อง หลังที่สองครับ ไปเรื่อยๆ แหละครับพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนครับ ว่ามันจะมีตัวปะครับ มิดครับผม โอ้ คือบ่มีเนาะบัดนี้ครับพี่น้อง สิมีให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่เนาะครับผม หลังต่อไปครับผม เงียบครับผมพี่น้อง โอ้โห ทางมันดืดเลยครับพี่น้อง มันมาอยู่ได้ครับหนูนี่พี่น้องดู ครับผม แต่มันบ่เข้าบ่วงผมเลยครับผม นะครับ บ่วงผมอยู่ตรงนู้นนะครับพี่น้อง ครับ บ่วงอยู่นู่น เบิ่งฮอยตีนมันครับพี่น้อง เบิ่งเลิกครับ ตัวหนูคือสิใหญ่ครับผม ว้า ครับพี่น้อง มันต้องได้แหละไหมครับ ตัวนี้ หลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็บ่มาผ่านให้เลยครับผม หรือว่าผมใส่ผิดจุดบ่ครับนี่ ผมต้องมาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาแก้ใหม่อยู่ครับพี่น้อง หลังนี้ก็เงียบครับผม โอ้ย มันสิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง มีแต่หลังเงียบๆ ไหมครับ หลังนี้ <laughs> หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้อง ครับผม หลังนี้ครับผม อุ้ย สิได้เบิ่งแต่รอยมันซะบ่พี่น้องนะครับ มันบ่เข้ามาเลยครับพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ หลังนี้ โอ้ หลังนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้าได้ตัวเนี่ยผมว่าตัวใหญ่ครับผม ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง ได้จักแต้มสองแต้มก็ยังดีเนาะพี่น้อง อันนี้เงียบกริบเลย เอา โอ้ย ผมก็นึกว่าบ่วงผมหาย ถ้าบ่วงหายแล้วมีเปอร์เซ็นต์ลดครับพี่น้อง ได้ลุ้นครับผม ตรงนี้ครับ โอ้ย ยังอยู่ดีเลยครับ โอ้ พี่ครับ โอ้ มันผ่านอยู่ได้นี่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ติดครับนี่ เนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเฮ็ดใหม่ครับ โอ้ มันผ่านอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ เอา รอยมันไม่ไหม้เลยนี่ครับพี่น้อง ครับผม นี่บอกครับ ครับผม เพิ่งย่ำไปเลยครับ เมื่อตอนกลางคืนไม่ไหม้เลยครับ แล้วแจ้งจังไดบุนี่ นะครับ ลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง เหลืออีกห้าหกหลังครับ โอ้ย หลังนี้ก็เกือบเลยนี่ มันเที่ยวอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าหนูมันคือบ่ติดให้ผมแหม หรือผมใส่บ่เป็นบ่ ผมก็ใส่มาทุกปีเด้ครับ หลังนี้ก็อยู่ดี โอ้ หลังนี้ผ่านอยู่ครับพี่น้อง แต่มันบ่เข้าหัว มันจั่งใดบุครับนี่ ครับผม โอ้ หนูมันฉลาดแท้ ใส่เนาะ โอ้ นึก เอ๊ะ ผมเคยได้หมายไว้อยู่นะ โอ้ โอ้โห ครับพี่น้อง ทางหนูครับผม น้ำเพิ่งแห้งแล้วครับ บ่รู้ว่ามันสิไปทางใดเนาะครับ ผมก็ได้ หลังนี้ครับผม หลังนี้ยังอยู่ครับผมพี่น้อง แต่ว่าครับ โอ้ย สิได้กินบ่ล่ะครับพี่น้อง นี่ครับผม หมามากวนครับ ฮอยหมาครับพี่น้อง แล้วสิได้กินบ่เนาะบัดนี้ ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับผม เงียบกริบครับพี่น้อง บ่มีหยังครับ โอ้ บ่วงผมหาย เอ้า นี่นะครับพี่น้อง หมายไว้ เฮ้ย เรียบร้อยครับ บ่วงหายจังซี่พี่น้องเอ้ย ฮอยหมา โอ้ ผู้พี่น้อง ตายแล้วนะพี่น้อง โอ้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง น้องครับ อย่างใหญ่เลยครับผม โอ้ อย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ อย่างใหญ่เลยครับ โอ้ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง โอ้ บักเอฟเลยครับ โอ้ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลยครับผม โอ้โห เข้าเพิ่นเละอุ้ยปุ้ยเลยครับ โอ้ย แล้วจะไปบอกเจ้านาเพิ่นครับผม นาพ่อลุงเหรอครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเพิ่นก่อนครับผม หมานๆ พี่น้อง บ่วง 15 หลังครับผม หลังสุดท้ายครับพี่น้องวันนี้ หลังนี้ โอ้ ไม่โดนครับ บ่ถืกครับพี่น้อง ยังอยู่ดีเลยครับบ่วง แต่ว่าหลังที่ 13 ครับพี่น้อง ได้มาแต้มหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง ครับผม บักใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าโอเคครับ หมานอยู่ครับพี่น้อง ผมบ่กู้เลยครับ มาแล้วครับ ได้หนึ่งแต้มครับผม บักใหญ่อีหลีเลยครับผม น่าจะได้ประมาณโลกว่าๆ ครับพี่น้อง เอาไว้ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม ว่าผมสิหมานบ่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามารับชม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของผมแหน่เด้อครับ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมแหน่เด้อครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม